กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่โกสุคนที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้องวันนี้ผู้ข้าเองก็ได้เดินทางมาแถวแถว วัดดอนใหญ่ครับพี่น้องวัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง ครับก็ภาพบรรยากาศสวยงามมากครับสวยงามมากพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีงานนะครับเป็นงานใหญ่ วันนี้ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลมา วันนี้เป็นช่วงบ่ายอยู่ครับ ในวัดดอนใหญ่นี่ก็สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับจอดด้านนอกก็มี หรือจะไปเที่ยวชมลานพญานาคนะครับเพื่อนๆ ภายในก็มีรถ รับส่งนะครับมีรถรับส่งไปหลายที่หลายวัดครับชมหลายวัดไปทำบุญทำทาน ครับ มาถึงก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรได้นะครับ เดินรอบๆภายในก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีน้ำนี่ก็ ญาติโยมเอามาถวายนะครับร่วมทำบุญทำทานครับมีน้ำเย็น ไว้ให้บริการนะครับ หลวงปู่ทวดสวยงามมากครับเป็นวัด ใหญ่โบสถ์ใหม่นะครับเป็นโบสถ์ใหม่ สวยงามมากครับสวยงามมากยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมีหอกอง หอระฆังนะครับ ครับ นี่ก็เป็นป้ายบอกบุญญาติโยมนะครับ มาถึงก็เข้าไปกราบนมัสการทำบุญทำทาน5 บาท 10 บาทร่วมด้วยช่วยกันภายในวัดของเรา ได้นะครับ มีพัดลมใหญ่ใหญ่มากครับ เวลามีงานก็จะท่านก็จะเอามาเปิดนะครับ ชมกลองใหญ่ครับกลองใหญ่ ครับ กลองใหญ่มาก ทางต่างจังหวัดแล้วก็เรียกว่ากองเพนครับกองเพน นั่นก็เป็นพระพุทธรูปหลายๆปางนะครับสุโขทัยหรือว่า ทาราวดีก็น่าจะมี หลายยุคหลายสมัยครับ ครับ ภาพบรรยากาศสวยงามมากครับสวยงามมากน่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจ นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับบ่อปลาครับ น้ำตก สวยๆณวัดดอนใหญ่พาบุตรหลานมาสะพานแก้วนะครับสะพานแก้วมาดูปลา ครับวัดดอนใหญ่ คลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายมีปลาสวยงามไว้ให้บุตรหลานดู ชม ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆสวยๆหลายๆสีครับ หลายๆสี ครับ ครับมาทางนี้ก็จะเป็นบ่อเต่านะครับบ่อเต่าเต่าเยอะมากมีแต่ตัวใหญ่ๆครับเต่า หลายๆสายพันธุ์นะครับ
ไม่กิน
วันนี้กับผมก็พาบุตรหลานมาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยววัดมาชมภาพบรรยากาศสวยๆครับเย็นๆนะครับ
ฮะ ไม่อิ่มหิว
ยายกับหลานก็นั่งเล่น
ไปซื้อเอา เอาตังไป
เอาขอรองเท้ายายไป เอาขอ ตาแกเอารองเท้ายายให้หน่อย
เคยเห็นขนมโป้งเหน่งไหมครับขนมโป้งเหน่งลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆเอาไปชิมดูสักลูก ส่วนมากก็จะไปเจอตามงานวัด ครับขนมโป้งเหน่ง ขนมไทยๆครับ อาหารการกินขนมนมเนยเพียบครับ นี่ก็ภาพบรรยากาศภายในเหมาะที่จะมาพาบุตรหลานมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งพักอากาศดีๆเย็นๆครับ เข้ามาภายในไม่ผิดหวังครับอาหารการกินขนมนมเนยเพียบครับไข่ปิ้งไข่ต้มมีครับ ครับหลานน้อยก็นั่งพักผ่อนกินขนม
คืออะไรอ่ะ หน่อยขอจับหน่อย ขอกินหน่อย
ร้อนไหม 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 ไม่มีพัดลม หอมตาหอมตา หอมตา หอมเองหอมเองหอมเองหน่อยหอมเอง เก่งเก่ง เก่ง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  สู้ตายเนาะ สู้ตาย ภาพบรรยากาศสวนหย่อมภาพบรรยากาศสวนหย่อมภายในที่พักผ่อนหย่อนใจร่มรื่นครับวันนี้แดดมากครับ แดดร้อนอบอ้าวนิดนึง ครับผู้คนก็กำลังเดินทางมาครับ กำลังเดินทางมาทั้งเข้าและออกทั้งไปและมาและกลับก็มีครับเรื่อยๆครับ หลานน้อยก็นั่งสบายนั่งกินขนมกับยายพี่สาวก็นั่งกินไอศกรีม มีความสุขกันมากนะครับณวัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
เอาอะไรอีก เอาอะไร ไปเดินดูไปจะกินอะไรไปเอาตังค์ไปซื้อเลย เอารองเท้าไป ไป
มีขนมจีน ไว้บริการร้อนๆครับแม่ค้ากำลังตักชิมดูว่านี่ก็เป็นน้ำยาป่านะ
จ้า ใส่ผักได้เลยนะคะ
นานๆทีก็จะได้มากินขนมจีน
วัดดอนใหญ่
เมืองปทุมธานีครับ เขาบอกว่าอร่อยมากขนมจีน
นั่งได้เลยนะจ๊ะ
ทาง มอญเมืองปทุมธานี อร่อยมากนะครับ มาทางนี้ก็อย่าลืมครับขนมจีน ผักนี้ตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนผมก็จะชิมดู ชุด50 บาทไม่แพงครับอร่อยมาก ชอบผักชอบถั่วงอก พริกผงน้ำปูน้ำปลา ใส่เข้าไปครับ พริกผงพริกแห้งใส่เข้าไป นะครับ มีขนมจีน ก็ธรรมดาวันนี้ร้อนมากอากาศร้อนเย็นๆน่าจะมีฝน
เย็นๆนะตก
ครับ
บ่ายหน่อยตกแล้ว
มาที่วัดดอนใหญ่ ถ้าไม่กินเผ็ดก็ พริกนิดนิดนึง นะครับ พริก น้ำปลาหน่อยมันจะเค็ม ชิมดูก่อนนะครับก่อนปรุง ครับ แล้วก็มีพริกขั่ว พริกขั่วนะครับ ครับก็มีขนมจีนถ้วยใหญ่ๆอร่อยมากครับ มาทางวัดดอนใหญ่ก็อย่าลืมครับขนมจีน น้ำยาปลาน้ำยากะทิ นี่แหละครับเพื่อนๆถ้ามาก็อย่าลืมอุดหนุน น้ำพริกพี่ยาครับ ห่อหมกมะปลา ครับ โอ้พี่
ไปไหนเปล่า เปล่า
ไปหาไป
ไปไปไป
ไปให้อาหารเต่าก่อนไป
เออกินให้อิ่มกินให้อิ่ม
กินแล้ว
ตายังกินอยู่
อร่อยมาก เผ็ด
ตายังกินอยู่
เผ็ดครับ แต่ก็อร่อย
มันไปไหนลูก
ชิ้นใหญ่
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
ๆร้อนมาก นะครับ ร้อน
นั่นเห็นไหม โอ้แจ็คจะไปใส่ ไปไหน
ร้อนมาก มีพริกด้วย
อะเด้งดึง อะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง อะเด้งดึง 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 แสบบ่ อะเด้งดึง
กินต่อ